นี้กันสักฮิตค่ะเห็นว่าจับได้แล้วนะคะบังฟาดผู้ต้องหาคนสุดท้ายเทรวมกันก่อเหตุยิงถล่มร้านขายของชำค่ะก่อนอีออกมาข้อโทษญาติที่เสียชีวิตนะคะว่าบอกนะคะว่าตั้งใจอีไปยิงนายปลักแต่ว่ากลับยิงผิดตัวนั่นเองค่ะ จากกรณีคนร้ายนะคะขับรถยนต์สีดำใช้อาวุธปืนอากากราดยิงร้านขายของชำและก็ร้านขายน้ำมันขายน้ำน้ำกระท่อม
อืม อืม
ริมถนนซ้ายควนหินถุงวังบ้านบรกรรมหมู่ที่หกตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัด songkhla ช่วงเวลาตีสองสิบห้านาทีของวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้นายจิรพลทวีเซงหรือว่าโจ้อายุยี่สิบเก้าปีที่นั่งอยู่ในร้านเนี่ยโทษกระสุนปืนเสียชีวิตคาเทค่ะตรวจสอบเหตุเกิดเหตุก็พบปลอกกระสุนปืนขนาด เจ็ดจุดหกสอง เทชายในการเทชายกับอาวุธปืนอากาตกอยู่จำนวนยี่สิบเอ็ดปลอกส่วนประตูเล็กมวลนารานพบรูกระสุนปืนยิงเจาะเป็นกลุ่มจำนวนยี่สิบหกรูค่ะต่อมาเนี่ยพันตำรวจเอกดุสิตพรหมศิลป์ผู้กำกับการสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัด
อืม
songkhla พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนค่ะตำรวจภูธรจังหวัด songkhla ตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมือง songkhla และการตำรวจชุดสืบสวนภาคเก้าเขารวมกันจับกุมนายภูริศสิงห์เจริญหรือว่าอิฟอายุยี่สิบห้าปีมือยิงอากา
อืม ค่ะ
ได้ที่บ้านหลังหนึ่งในซอยเศร้าจันทร์ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla พร้อมกับได้มีการหยุดยึดอาวุธปืนอากาที่ใช้ในการก่อเหตุไว้ได้ด้วยพร้อมแมกกาซีนสองอันด้วยเครื่องกระสุนปืนจำนวนยี่สิบหกนัดและก็อาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปดจำนวนหนึ่งกระบอกพร้อมกับเครื่องกระสุนปืนห้านัดบรรจุอยู่ในลูกโม่ซุกซ่อนอยู่ใต้ราวแขวนเสื้อผ้าภายในบ้านค่ะ
ล่าสุดค่ะพันตำรวจเอกจำลองสุวรรณลักษณ์ผู้กำกับการสภ.เมืองพันตำรวจเอกดุสิตพรหมศิลป์ผู้กำกับการโซ่สืบสวนจังหวัด songkhla พร้อมด้วยชุดสืบสวนสภ.เมือง songkhla นะร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัด songkhla ค่ะแล้วก็สืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้ารวมกันจับกุมนายสุฟาดบินซันหรือว่าบังฟาดอายุสี่สิบห้าปีค่ะผู้ต้องหาคนสุดท้ายตามหมายจับในข้อหารวมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนข้อหาเนี่ยมีและชายซึ่งอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ใช้ได้ได้ที่ป่าละเมาะในพื้นที่บริเวณบ้านไร่สายขาวหมู่ที่หกตำบลทุ่งวังอำเภอเมืองจังหวัด songkhla ค่ะพร้อมกับรถยนต์เก๋งฮอนด้าซิตี้สีดำป้ายทะเบียนข้อไข่ออ่างฮอกเซซ่องเซ songkhla ค่ะที่ใช้ในการก่อเหตุตรวจสอบในอย่างพบยาบาสิบสี่เม็ดยาไอซ์ ศูนย์จุดห้า กรัมจากการสอบปากคำเมืองตอนในนายสุฟาดหัวบังฟาดของเราเนี่ย
อืม
ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะจากนั้นค่ะผู้สื่อข่าวก็ไปเล้งและก็สอบถามปมเหตุที่เกิดขึ้นกับบังฟาดที่รวมกันก่อเหตุยิงถล่มร้านขายของชำนั้นมาจากสาเหตุไร บังฟาดเนี่ยก็ได้เล่าฟังว่าพี่สาวของนายอีฟค่ะได้นำอาวุธปืนเนี่ยไปขายโตกับนายปลั๊กแต่ว่านายปลั๊กเนี่ยไม่ยอมจ่ายค่ะอาวุธปืนก็เลยทำให้นายอีฟเนี่ยไม่พอใจนายปลั๊กก็เลยสะสมตั้งแต่นั้นเนี่ยเรื่อยมาอีกอย่างเนี่ยค่ะนายอีฟเนี่ยก็เป็นน้องชายของตัวเองด้วยเหมือนกัน
อืม อืม
พอพบแบบนี้นะตัวเองก็รู้สึกว่าไม่พอใจอ่ะโกรธขึ้นมาก็เลยได้ตกลงปลงใจกับนายอีฟไปยิงถล่มร้านขายของชำซึ่งหลังก่อเหตุเนี่ยค่ะตัวเองเนี่ยก็ได้หลบหนีไปอยู่ที่บ้านเพื่อนในพื้นที่อำเภอจะนะแล้วก็แอบเดินทางลบมาที่บ้านก่อนจะถูกจับกลุ่มตัวดังกล่าวโดยเนี่ยก็อยากจะขอโทษญาติของผู้เสียชีวิตนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ได้ทำแบบนี้ตัวเองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่อียิงนายโจแต่แต่อย่างใดเลยที่ตั้งใจก็คือจะยิงนายปักต่างหากนะก็เลยต้องขอโทษด้วยที่ยิงผิดคนค่ะ
อืม อืม อืมอืม อืมหลังกองพิสูจน์หลักฐานเก้านะคะก็ได้มีการเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานหลักฐานเพิ่มเติมแล้วเสร็จเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ได้มีการมอบหมายให้ชุดสืบสวนสภ.เมืองสงขลาควบคุมตัวไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาเพื่อดำเนินการสอบปากคำเพิ่มเติมและก็ดำเนินการขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปค่ะ
นี่ก็จับได้แล้วนะกับบังฟาดปิดคดีไปในสิบสามวันตั้งแต่วันที่เกิดเหตุขึ้นมาย่านเทโบค่ะนายโจนายโยในร้านขายของชำโดยที่ไม่ดูเรื่องอิโนอินี่ได้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม มัน
นายอยู่ในบ้านแต่ว่าบังฟาดแล้วก็พวกเนี่ยก็คือไปยิงถล่มร้านอ่าก็เลยทำให้คนเดียวไม่รู้เรื่องเนี่ย
ค่ะ อืม ใช่
ได้รับเสียชีวิตขึ้นมานะคะแต่ว่าเรื่องนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ของเราก็ต้องชื่นชมนะที่เขาสามารถปิดคดีได้โดยเร็ว
อืม ค่ะ ค่ะ